ตอนนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เป็นหัวรถจักรฮิตาชินะครับ นำขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รับส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วกำลังจะเคลื่อนตัวผ่าน เคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะฮะ